สวัสดีครับแฟนเพจและผู้ติดตามชัยณรงค์ฟาร์มที่รักทุกท่านครับ วันนี้นะครับผมได้ไปตรวจเยี่ยมนะครับฟาร์มนะครับที่ ได้ไปสร้างโรงเรือนให้กับ ที่เชียงใหม่นะครับแล้วก็ได้ออกแบบกระบะปลูกพืชผักใหม่นะครับ แล้วก็สามารถปลูกได้หลายอย่างเลยนะครับเป็นอเนกประสงค์นะครับแล้วก็มีระบบน้ำหยดนะครับและมีระบบปิดเปิดตามโต๊ะปลูกได้เลยนะครับ อันนี้เป็นโต๊ะอเนกประสงค์นะครับอันนี้ปลูก มะเขือเทศนะครับผมจะให้ดูมะเขือเทศก่อนนะครับ มะเขือเทศประมาณอาทิตย์ที่3นะครับก็จะโตประมาณนี้นะครับใช้ทรายในการปลูกนะครับ ก็ มีการ ทำให้ต้นเขาตั้งขึ้นนะครับ ด้วยการใช้เชือกนะครับก็คือด้ายมงคลนะครับด้ายมงคลเนี่ยมันยาว200เมตรนะครับ ใช้อย่าง ง่ายดายแล้วก็ประหยัดนะครับแล้วก็สะอาดด้วยเป็นด้ายสีขาวเราแขวนไว้ข้างบนนะครับจากราวหลังคาลงมาเลยนะครับให้ตรงกับต้นนะครับซึ่งเราได้ออกแบบไว้แล้วนะครับว่ามันต้องตรงกับต้นนะครับ ต้นเขาจะได้ตั้งตรงนะครับ แล้วก็งานประจำวันก็คือจะต้องเอาต้นมาพยุงกันเนี้ยนะครับกับเชือกเนี้ยนะครับ พันต้นนิดนึงแบบนี้นะครับไม่ต้องทำแรงนะฮะเดี๋ยวกิ่ง ต้นลำต้นจะหักนะครับส่วนกิ่งแขนงนั้นเราต้องเด็ดเลยนะครับเด็ดทิ้งเลยนะครับ ระบบน้ำก็จะเป็นระบบน้ำหยดนะครับผมใช้หัวน้ำหยดแบบนี้นะครับหัวน้ำหยดก็จะหยดใกล้ๆต้นนะครับ ส่วนพื้นก็เป็นทรายธรรมดานะครับข้างล่างเนี่ยอาจจะใช้ขุยมะพร้าวหรือกาบมะพร้าวนะครับ ตัวท่อ PE ผมก็จะใส่หัวน้ำหยดแบบนี้นะครับมันจะได้ค่อยๆหยดลงโดนทรายแล้วมันก็จะซึม นะครับแล้วมันก็จะทั่วกันนะครับ อาจจะใช้ หัวน้ำที่เป็นสปริงเกอร์ก็ได้ครับแต่ว่า สปริงเกิลนั้นมันจะกินน้ำเยอะนะแล้วทำให้มันแฉะเกินนะครับมันจะแฉะเกินนะครับขาตั้งเนี่ยผมจะยกสูงขึ้นมาประมาณ60 เซน1 เมตรนะครับ ก็แล้วแต่ว่าใครอยากได้ ความสูงเท่าไหร่นะครับอันนี้คือกิ่งแขนงนะครับ กิ่งแขนงเราไม่เอานะฮะเราเด็ดทิ้งแล้วก็ดอกแรกนะครับเห็นไหมฮะปลูกได้3สัปดาห์ดอกแรกต้องออกแล้วนะครับ หรือไม่เกิน1เดือนนะครับคือสัปดาห์ที่4เนี่ยดอกจะต้องออกแล้ว นะครับผมก็จะเด็ดทิ้งก่อนนะครับก็จะเด็ดทิ้งก่อนนะ เราจะไม่เอาดอกแรกนะครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะต้องรอให้ต้นสมบูรณ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอพวงสวยๆนะครับต้นจะต้องงามๆนะครับของชัยรงค์ต้นต้องงามนะครับ เนื่องจากว่าเป็นการไปทำให้แล้วก็ มันอยู่ใกล้เชียงใหม่กับแพร่เนี่ยอยู่ใกล้กันผมก็เลยต้อง ไปดูนิดนึงนะครับไปสอน เด็ก ที่มานะครับพอดีวันก่อนเนี่ยนะครับเด็กที่เขามาดูแลสวนเนี่ยนะครับเขาเตรียมคนดูแลสวนไม่ทันก็เลยไปสอนให้นิดนึงนะครับ ก็อันนี้คือสอนผ่านออนไลน์นะครับก็ยังทำได้สวยขนาดนี้นะครับ ก็ผมก็ไปตรวจว่ามันสวยจริงหรือเปล่าเพราะว่าตอนที่ถ่ายเป็นกล้องมาอาจจะ ไม่ชัดเจนนะครับ ก็สวยนะครับใช้ได้นะครับ อันนี้เป็นมะเขือเทศพวกมะเขือเทศสีดำมะเขือเทศลูกท้อนะครับอันนี้เป็น เขาปลูกให้ร้านอาหารนะครับปลูกให้ร้านอาหารนะครับแล้วก็ให้แขกเข้ามาเยี่ยมชม ว่าเราปลูกแบบนี้สะอาดจริงนะครับให้เห็นเลยนะครับ สะอาดจริงนะครับ นี่มีวาล์วน้ำอยู่ถ้าสมมุติว่า ล็อกนี้เก็บหมดแล้วก็จะปิดวาล์วน้ำแล้วก็ปลูกใหม่เลยนะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนวัสดุอะไรทั้งนั้นนะครับอาจจะเพิ่มทรายอีกหน่อยนึงเพราะทรายมันอาจจะติดรากไงฮะ ทรายมันอาจจะติดรากก็เพิ่มทรายอีกหน่อยนึงใส่ CF2 ใส่ปุ๋ย CF2 ไปอีกหน่อยนึงนะครับแล้วก็ ปลูกต่อได้เลยนะครับอันนี้ใช้วิธีฝังเมล็ดนะครับจะเห็นว่า มันมีหลายต้นเห็นไหมครับ มีหลายต้นเลยนะครับแต่ต้องตัดออกนะผมไปบอกให้เด็กละ นะครับผมบอกให้เด็กตัดออกให้เหลือต้นเดียวนะครับ เพราะว่าตอนที่เราฝังเมล็ดลงบนทรายเราอาจจะฝัง2ต้น3ต้นนะครับฝัง2เมล็ด3เมล็ดนะครับ อ่ะโต๊ะนี้ยังไม่ได้พันเชือกเห็นไหมฮะ ยังไม่ได้พันกับลำต้นนะฮะวันนี้เด็กๆก็จะทำการทยอยพันต้น นะครับเพื่อพยุงนะฮะอันนี้ก็เด็ดดอกให้ดูนะครับบอกเด็กว่าไม่ต้องเสียดายนะครับ ใครอย่าเสียดายนะฮะดอกแรกเรายังไม่เอานะครับเพราะว่าต้นเขายังไม่สมบูรณ์นะครับ ถ้าอยากได้พวงสวยๆแบบของชัยณรงค์ก็ต้องเด็ดดอกแรกก่อนนะครับ จำไว้นะใครที่ปลูกมะเขือเทศนะครับ นะเด็ดดอกแรกเราจะไม่เอานะฮะ นี่ผมให้ดูภาพมุมกว้างๆนะครับเยอะๆนะครับอันนี้เป็นมะเขือเทศทั้งหมดนะครับมีทั้งมะเขือเทศเชอรี่นะครับเป็นทั้งมะเขือเทศ มะเขือเทศสีเหลืองสีแดงมะเขือเทศลูกท้อมะเขือเทศลูกโตนะครับก็จะมีทั้งหมดนะครับเพราะว่า ปลูกไว้เสิร์ฟร้านอาหารแล้วก็ให้แขกเข้ามาดูว่า เรามี reserve เป็น คลังพืชผักโดยไม่ต้องไปง้อตลาดนะครับไม่ได้ไปซื้อ มะเขือเทศที่มาจากตลาดนะครับใช้จากตรงนี้เลยนะครับมาดูมาเห็นมาเก็บได้ เห็นชัดๆเลยนะครับของชัยณรงค์ฟาร์มที่ฟาร์มก็ทำเหมือนกันก็คือให้ทุกคนได้มาเห็นมาสัมผัส นะครับว่าปลูกยังไงนะครับใครอยากเรียนรู้เนี่ยนะครับเดี๋ยวรอชัยณรงค์เปิดฟาร์มนะครับไม่น่าจะเกินเดือนตุลาคมนะครับไม่น่าจะเกินเดือนตุลาคมเดี๋ยวรอชัยณรงค์ปลูกทุกอย่างก่อนนะครับ ก็คงจะต้องทำกระบะแบบนี้ครับ แล้วก็ให้ทุกคนไปทำที่บ้านกันได้ง่ายๆนะครับศึกษาได้ แล้วก็ทำตามตัวอย่างได้นะครับ ก็ปลูก กับทรายแล้วมันสวยงามไหมก็มันดูสะอาดนะครับพื้นล่างนี้เราปูแผ่นกันหญ้าแล้วก็ปูด้วยหินคลุกอีกทีหนึ่งนะครับมันก็เลยเดินสบายไงฮะ นะครับ ปูด้วยหินคลุกแบบนี้อีกทีหนึ่งนะครับเดินสบายไม่เป็นโคลนนะครับแล้วก็ <coughs> สะอาดนะครับสะอาดนะครับ ในนี้เขาก็อาจจะมี การมีพัดลมอยู่ข้างบนพอดีไม่ได้ถ่ายพัดลมไว้มีพัดลมเพื่อโฟลว์อากาศนะครับ2ตัวนะฮะเนื่องจากนี้เป็นโรงขนาด L ไซส์ L ขนาดใหญ่ นะครับนี่คือมะเขือเทศนะครับ สำหรับใครที่อยากได้ปุ๋ยนะครับแล้วมะเขือเทศสวยๆแบบนี้ก็ใช้ CF2 นะครับในการรองพื้นที่อยู่ใต้ทรายนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยผมให้ใส่ CF3 ระหว่างต้นก็คือ ต้นที่ 1 ต้นที่ 2 ก็ใส่ CF3 ตาเรือใบเพชรเนี่ยของชัยณรงค์ฟาร์มเนี่ยนะครับสูตรเนี่ย นะครับไม่ต้องสนใจเรื่องตัวเลขสูตรนะครับสนใจเรื่องผลลัพธ์นะครับหรือใครอยากได้ที่เป็น อย่างละ1กิโลไปลองก่อนก็ได้นะครับมันจะเป็นชุดแพ็กเกจนะครับชุดละ300 บาทนะครับไม่แพงนะครับสามารถ นำไปทดลองที่บ้านแล้วพอติดใจแล้วค่อยซื้อเป็นกระสอบได้นะครับหลายคนติดใจแล้วซื้อเป็นกระสอบไปที่บ้านเลยนะครับปลูกอะไรก็สวยคุณชัยลงนะครับมีคนบอกนะครับปลูกอะไรก็สวยปลูกอะไรก็ง่ายนะครับอะไรก็หวานนะครับมะเขือเทศก็หวานหวานนะผักก็ยังหวานเลยนะครับ CF2 CF3 มีขนาด5โลก็มีนะครับใครอยากทดลองนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับแล้วอย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับจะได้มีสาระดีๆนะครับทางด้านการเกษตรจากชัยณรงค์ฟาร์ม นะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ